เจ้าเด็ก เจ้าเด็ก สวัสดีค่ะ น้องเชอสวัสดีค่ะ น้องเชอสวัสดีค่ะ คานไม่หยุดเลยค่ะ โอ้ย วันนี้น้องเชอมาพักต่างจังหวัดนะคะ มาพักสมุทรสาคร เพราะคุณพ่อน้องมีอบรมค่ะ เสียวหัวเหลือเกิน อันนี้ก็พักห้องพักเป็นแบบว่าสองห้องติดกันนะคะ ห้องดีมากๆเลย กว้าง เนี่ยค่ะ กว้าง แล้วนี่ก็อีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ ห้องกว้างมาก น้องก็คลานสนุกเลยค่ะ ใช่ไหมคะ หนูคลานสนุกเลย <laughs> อยู่บ้านมีที่คลานน้อย อยู่ในคอกด้วย <laughs> อยู่นี่ไม่มีคอก คลานเพลินเลย นี่ตั้งแต่มาแล้วนะคะ แต่เนี่ยอาบน้ำแล้วค่ะ เพราะว่าชุดเดิมเป็นสั้นค่ะ เป็นกระโปรงสั้น แล้วก็ไม่มีสนับเข่าด้วย ก็เลยให้ใส่ชุดนอน เป็นขายาวหน่อยค่ะ เพราะน้องแบบคลานไม่หยุดเลยนะคะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยบ้างไหม ไม่เหนื่อยเลย น้องคลานก็ เดินตามน้องไปทุกที่นะคะ เพราะเดี๋ยวเป็นอันตรายค่ะ เดี๋ยวหัวโขก คลานมันมาก หนูอันนั้นทางตันแล้วค่ะ นี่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 มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้มาทางนี้ ไปค่ะ คานสองห้องแบบ <laughs> มากดูสิคะ ไม่มีเหนื่อย แรงไม่มีตกค่ะ แตงพี่ลืมเรียก
อะไร